คำตอบแห่งฟ้า ปาฏิหาริย์แห่งรัก
จะตามหาใครอะไรยังไงนะ
ก็ตามหาแม่กับ
ครับ
น้องชาย
ไม่เคยที่ว่าจะทิ้งลูกไม่เคยที่ว่าอันนี้ไม่อยากได้ลูกมาอยากได้มาอยู่พี่น้องสองคนไม่อยากให้เขาจากกัน
ครับ
อยากรู้จักอ้อมกอดของไหมคะว่าแม่
หลังจากที่ทีมงานอีเต้ยอีจันตามหาแม่แหววหรือว่าแม่สำรวยแตงอ่อนจนเจอแล้วนะครับวันนี้เราก็มีภารกิจสำคัญที่จะต้องพาแม่และลูกมาพบหน้ากันเพื่อปิดฉากความพลัดพรากครับแต่ว่าแอบกระซิบนิดนึงว่าตอนนี้น้องนกยังไม่รู้นะครับว่าทีมงานตามหาคุณแม่เธอจนเจอแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือภารกิจเซอร์ไพรส์ให้ทั้งนกและก็แม่ได้พบหน้ากันหลังพลัดพราก ยี่สิบสอง ปี ติดตามบรรยากาศพร้อมกันครับ เริ่มต้นเช้าที่สดใสวันนี้ด้วยการเดินทางมารับน้องนกที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ความตั้งใจของน้องนกในวันนี้ก็คืออยากจะพาลูกๆและสามีไปกราบแม่เป็นครั้งแรกด้วยกัน
เตรียมตัวไงบ้างวันนี้
โอ้ตื่นเต้นมากเลย อันนี้หนูไปหาแม่แล้วนะ
จ้าจ้าไปไป มีแม่สักทีลูก บอกให้แหววด้วยถึง
หลานจะได้ไปหาแม่แท้ๆแล้ว
อ๋อก็ก็ดีใจกับมันนั่นแหละ เกิดแล้วไม่มีเราใช่ไหมเรา มันพบแม่มันเจอแม่ก็พอเราไม่มีเราเรามันก็จะมีแม่มันอยู่ ยังมีแม่คุ้มครองมันอยู่ ไอ้ เฟิร์นอย่าเพิ่งมาทางนี้แชะ อืม โอ้ย บายบาย อย่าอ้อนนะลูกนะนะ อย่าโซนนะนกมึงดูมันดีๆนะเล่นข้าวเล่นของเขานะ ไปเฟิร์นไป เออ
ไม่ไป
เออ ไป
สามร้อย กว่ากิโลเมตรจากจังหวัดพิษณุโลกสู่ปทุมธานี นอกจากความหวังที่หอบมาเต็มเปี่ยมหัวใจแล้ว วันนี้ยังมีพวงมาลัยดอกมะลิที่ตั้งใจร้อยเองกับมือ เพื่อมอบให้แม่เป็นพวงแรกในชีวิตด้วยครับ
เป็นไงน้องนก พวงมาลัยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเคเป็นไงบ้างตอนนี้เราใกล้ที่จะเข้า กรุงเทพ
ก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น
อืม เป็นไงถ้าพวงมาลัยที่เรา พยายามร้อยกันในรถอะไรเงี้ยถ้า เราไม่เจอแม่
ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว
เห็นบอกว่า ไม่เคยร้อยมาลัยเลย
ไม่เคยเลยครั้งแรกที่ร้อย เกิดมายี่สิบสามปีเพิ่งร้อยมาลัยครั้งแรก ครั้งนี้มันพิเศษพิเศษมาก
อยากให้พวงมาลัยนี้ไปถึง
มือแม่
ยิ่งใกล้ก็ยิ่งมีความหวังครับ ตอนนี้ต้องแจ้งข่าวเรื่องแม่กันก่อน
ก็ตะกี้อย่างที่ได้ลงในเพจอีเต้ยอีจันแล้วก็เพจอีจันไปนะครับว่าเราก็ตามไปเจอคุณแม่สำราญตะกี้ไปเจอคุณยายของนกมาแล้ว เขาก็บอกว่าแม่ทำงานอยู่ในนี้แหละในปทุมธานีนี่แหละแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนเออแถวแถวซอยอะไรนะซอยคุณพระตะกี้ก็ไปซอยคุณพระมาแต่ก็โอ้โหไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนเลย เอาเป็นว่า ตัดบทบอกเลยก็แล้วกันว่า อีเต้ยตามมาจนถึงจุดจุดนี้เป็นเบาะแสสุดท้ายที่เราได้ข้อมูลมา เป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกหน่อย
ก็เข้าใจก็ พูดไม่ออกเหมือนกัน
อีเต้ยทำเต็มเต็มที่ที่สุดแล้ว
ก็อยู่กับน้องนี่เขา สบายดีหรือเปล่าอยากรู้ว่าเออเขายังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าคุณแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่แหละนะครับ
หวังว่าสิ่งที่เต้ยเล่าจะไม่ทำให้น้องนกใจแป้วนะครับ
ในวัน แต่ว่าอีเต้ยทำเต็มที่แล้ว
อยากรู้จักอ้อมกอดของไหมคะว่าแม่ ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
คุณแม่รออยู่
พี่เต้
แม่รออยู่ <laughs> แม่รออยู่แม่รออยู่
เซอร์ไพรส์ของเราสำเร็จแล้วครับ
เดี๋ยวไปถึงแล้ว
เรียกน้ำตาก๊อกแรกออกมาได้แล้ว
ตื่นเต้นมาก
นั่นไง
เห็นหรือยัง แอบบังเนี่ยแอบบังเนี่ยไม่เห็นง่ายหรอก
มองไม่เห็น
ไม่เห็นง่ายหรอก
ไหนเรียกแม่ดิ
ตั้งสามคนนะผู้หญิงคนไหนแม่คนไหน
ไหนเรียกคุณแม่ดิ
แม่
ไหนใช่เหรอ
โอ้ กอดแรกในรอบ ยี่สิบสอง ปี วันนี้ได้รู้แล้วนะครับว่ามันอุ่นจริงๆไหม
แม่คิดถึงหนูไหม
แม่ดีใจที่ได้เจอหนู
ยายบอกยายคิดถึงนะไปยายก็เที่ยวหายายบ้างหนูคิดถึงนะ
แม่ เดี๋ยววันไหนแม่ไปแม่แม่วันไหนแม่ว่างแม่จะพาไปพาน้องมินไปหาหนู
ทุกคนคิดถึงแม่หมดเลย
แม่แล้วคิดถึงหนูตลอดเลยนะลูก แม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอหนู
นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ
แม่อยู่นี่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
อ้อมกอดที่โหยหากับกราบแรกที่รอมาเนิ่นนาน วันนี้น้องนกได้ทำตามความตั้งใจแล้วนะครับ การพบกันวันนี้นอกจากแม่ลูกจะได้กอดกันแล้ว คนอื่นๆในครอบครัวก็ยังได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง
แม่ ได้เจอลูกสาว สบายดีสิแม่
เออมึงอ่ะ
สบายดีอะแม่
เออเออเดี๋ยวนี้มึงเจอลูกมึงแล้วอ่ะ เวลามึงก็โทรหาลูกมึงมา
อืม ว่างๆหนูจะหาเวลาไปหาลูกอยู่หรอก
เออแล้วแม่มึงอะสบายดีไหม
สบายดีแม่ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะพาหลานไปหายาย เห็นไหมดูพี่เด้เห็นไหมเห็นพี่นกไหม
เป็นไงสบายดีเปล่า
ฮ่าหัวเราะ
สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีครับ
มีหลานมาด้วย
หาหลานมาเที่ยวหาแม่เนี่ยกี่ปีแล้วไม่ได้เจอกันน่ะ
ยี่สิบปีน้องบินยี่สิบแล้วอ่ะยี่สิบเอ็ด
บินยี่สิบเอ็ดแล้วพี่ยี่สิบสามแล้วอ่ะ
แล้วแกเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็สบายดีนั่นแหละ
แม่ดีใจไหม
อยากอยากไปเจออยู่นะวันเนี้ยเดี๋ยวเราทำ
เนี่ยอยาก
ทำงานไง
อืม
อยากไปเจอว่ะแล้วอยากไปกอด
เป็นไรหรอกค่อยกลับมาที่บ้านก็ได้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
ไหนอธิบายความรู้สึกวันนี้หน่อย
ดีใจมากที่ได้เจอลูกสาว ยี่สิบสามปี ที่ไม่ได้เจอกันเลย
นี่ไม่เจอกันเลยน้องนกอ่ะอยากพูดอะไรหน่อยไหม
ใช่
ก็ดีใจ
ตั้งคำถามมายี่สิบกว่าปี กอดแม่มันอุ่นจริงๆหรือเปล่าอุ่นเนาะอุ่นอบอุ่นมากๆเลย
แน่นอน
ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้
หลังจากสานฝันให้แม่ลูกได้พบกันสำเร็จ วันนี้อีเต้ยก็มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมน้องนกและแม่สำรวยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้นเพราะมีของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้ด้วยครับ
ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่เนาะแต่ว่ามีโอกาสได้คุยกันก็ดีแล้วล่ะนะครับเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ใจดีฟังผู้ใหญ่ใจดีก็สนับสนุนการตามหาแล้วก็ภารกิจแห่งความหวังครั้งนี้
จ้ะ
วันนี้มี ของ จากผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันบ่อยๆแต่ว่าโทรหากันได้เนาะ
จ้ะ
วันนี้ เอ ไอ เอส ห้า จี สนับสนุนการตามหา มอบซิมให้ทั้งคู่นะครับเอาไว้โทรหากันฟรี เนาะ โอเค เอาไว้โทรหากันนะครับเดี๋ยววันนี้มีซิมมาให้ เอาไปคนละเบอร์เลยนะ เอาไว้โทรหากัน นี่ โทรเน็ตฟรีเอาไว้โทรเห็นหน้ากันอย่างงี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณ เอ ไอ เอส ห้า จี มากๆเลยนะครับ
แม้หลังจากนี้จะไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้า เพราะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ แต่ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้ ที่ทำให้น้องนกและแม่ไม่ต้องพลัดพรากกันอีกต่อไป อบอุ่นหัวใจเหลือเกินครับ
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
อย่าลืมนะครับ หากคุณเป็นอีกคนที่อยากจะตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน ติดต่อรายการตามช่องทางที่ปรากฏทางหน้าจอตอนนี้นะครับ อีเต้ยอีจันขอเป็นคนนั้นที่จะสร้างโมเมนต์ปาฏิหาริย์แห่งรักให้กับคุณ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายสองโมงตรง ทางหน้าจอช่องเก้ากดสามสิบ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า